ผมเป็นอ่าเป็นลูกค้าของอ่า บริษัทนิวัฒน์มอเตอร์นะครับผม ก็คือวันนี้ก็มาถอยรถนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถกันนะครับ นะครับ ก็คือร้านนี้ก็ สุดยอดนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูในห้อง โดยสารนะครับผม นะครับ นี่ครับ ข้างในใหม่กิ๊กเลยนะครับ ครับผม อันนี้จะเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ตัวท็อปนะครับ ครับผม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือของแถมนะครับ ก็มีนี่ด้วยนะครับ มี ผ้าคลุมรถนะครับ แล้วก็ กล้องด้วยนะครับผม ของแถมเยอะมากครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ห้องเครื่องนะครับ ก็คือนี้ก็คือแต่งหล่อมาแล้วนะครับ นะครับผม ก็คือห้องเครื่องก็คือสภาพนะครับ ก็คือจากที่ดูก็คือโอเคนะครับ ใหม่กิ๊กเลยครับ มงมาร์กอะไรก็ยังยังมีอยู่นะครับเนาะ สภาพใหม่ใหม่กิ๊กเลย นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็คือ แถมมากับรถนะครับ ก็คือเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พวกนี้ แอล อี ดี ด้วยนะครับ แม็กยางก็คือแม็กยางคือทางร้านจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็คือ สุดยอดนะครับ ก็คือแจ๋วมากเลยครับ นะครับ สภาพใหม่เลย ครับเดี๋ยวมาดูฝั่ง ทาง พวงมาลัยนะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม ครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คือแนะนำร้านนี้เลยนะครับ ของนิวัฒน์มอเตอร์นะครับ ก็คือร้านจะอยู่ตรง เยื้องๆกับแมคโครร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับ มีอยู่สามสาขาด้วยกันนะครับ นะครับ ติดต่อเซลล์ชื่อคุณเบนซ์นะครับ ก็คือแนะนำดีมากนะครับ ครับผม ของผมก็มีรีวิวแค่นี้นะครับผม เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ